สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลย แล้วก็การกดแชร์นะคะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามา support ในการรายการที่ช่องนี้นะคะ แล้วก็ช่องนี้ก็จะคอยเป็นกำลังใจส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเวลาที่เข้ามาส่องนะคะ ให้มีความสุข เพราะว่าก็อ่านไปตามพลังงานไพ่ที่ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนนะคะ มีความสุขกับตัวเองแล้วก็รักตัวเองให้มากๆ คนที่ใช่รอคุณอยู่นะคะ ถ้าว่าเรื่องราวนะคะต่างๆมันไปต่อไม่ได้เราก็ move on ให้เร็วที่สุดนะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะ เราจะมาเล่นใน topic ที่ว่าสิ่งที่เขาซ่อนไว้รอเปิดเผยให้คุณรู้คืออะไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน 3 ไพ่ message ให้คุณเลือกนะคะ โฟกัสที่ภาพที่ 1 ค่ะ ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ ภาพที่ 1 นะคะ กับ topic ของเรานะคะ สิ่งที่เขาซ่อนไว้รอเปิดเผยให้คุณรู้คืออะไรนะคะ เรามาดูซิ สิ่งที่เขารอเปิดเผยให้คุณรู้คืออะไรนะคะ ของคนกองที่ 1 นะคะ ตัวตนของคุณธาตุน้ำนะคะ คุณน่ารักมากเลยนะคะ คุณเป็นคนที่รักธรรมชาติ มีความอุดมสมบูรณ์กับตัวเองนะคะ มีความน่ารักอบอุ่นแล้วก็อ่อนโยนนะคะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองและเป็น The Empress ด้วย สวยงามมากๆนะคะ 8 ไม้เท้าแล้วก็ The Empress 10 ดาบ Two of Cups สวยงามมากๆจริงๆนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ คุณเป็น The Empress มากๆเลย คุณเป็นคนที่ เข้มแข็งนะคะ เป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้อยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเอง ผ่านเรื่องราวความเจ็บปวดเสียใจมาอย่างมากมายนะคะ แล้วก็มีความสุขกับตัวเอง enjoy กับชีวิตตัวเองนะคะ อาจจะครองโสดมานานแล้วก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่อบอุ่นจิตใจดี เป็นคนดีมากๆนะคะ เป็นคนน่ารัก แล้วก็มีความเข้มแข็งในตัวเอง สามารถดูแล support ตัวเองได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณอาจจะมีอารมณ์ความรู้สึกของ sensitive นะคะ บางครั้ง แล้วเป็นคนที่อัธยาศัยดีนะคะ friendly แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์มากๆ คุณหรือเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ คุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันเรื่องของอายุทางไกลนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา เพราะว่าขึ้น Two of Cups เป็นอารมณ์ของความรู้สึกของ คู่แท้ คู่ที่มีความเหมือนกัน คู่ที่มีความลงตัวซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอย่างรวดเร็วกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว แปดไม้เท้า ความรู้สึกของการอยากติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ เหมือนกับว่าเขารอคอยการเข้ามาเปิดใจกับคุณ10ดาบมันเหมือนเขาอยากที่จะ เขามีความรู้สึกของความรู้สึกเจ็บหรือความรู้สึกเสียใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่เขา ทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่เข้าใจเขาหรือมีเรื่องราวที่ทำให้คุณกับเขาต้องนิ่งต้องจบกันไปหรือเปล่า เขาอยากที่จะจบทุกสิ่งทุกอย่างที่มัน ไม่ดีลงไปหรือเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่า เขาไม่อยากสูญเสียคุณไป นะคะ คุณเป็นคนที่ดีพร้อมทุกอย่างเลย แล้วก็มีคุณค่าในตัวเองมากๆ คุณงดงามมากๆนะคะ คุณกับเขาเหมือนเป็นความรู้สึกของ คู่กันจริงๆนะคะ เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบนะคะ คุณตัดจบจากเขามาหรือเปล่า คนกองที่หนึ่งนะ ขออีกหนึ่งใบ10เหรียญออกมาแบบมั่งคั่งมากๆนะคะ เพราะฉะนั้น10ดาบในที่นี้หมายถึงความเจ็บความเสียใจนะคะ ที่เขาได้เคยทำกับคุณไว้หรือเปล่า หรือที่คุณได้เดินจากเขามา หรือต่างคนต่างนิ่งไป หรือ10ดาบอันนี้หมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างใกล้ที่จะจบลงแล้วนะคะ มันจบลงแล้วกับสิ่งอะไรที่ไม่ดีนะคะ ที่มันเป็นอดีต ที่มันได้ผ่านพ้นมาแล้ว และเขาก็อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ10เหรียญ ความมั่งคั่งนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของชีวิตคู่ เขาอยากมีคุณไว้ในชีวิต เขาอยากแต่งงานกับคุณ เขาอยากมีคุณ แล้วเขาอยากอยู่กับคุณไปจนกระทั่งวันนั้นของชีวิตเลยนะคะ วันที่ธรรมชาติพรากคุณจากเขาออกจากกันนะคะ และ คุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ ในช่วงที่คุณยุ่งมากๆ หรือว่าคุณไม่ได้สนใจอะไรเลยก็ได้ คุณ perfect มากๆในสายตาของเขา คุณมีค่า คุณงดงามมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้อาจจะเป็นคนแตกต่าง จากคุณมากอย่างที่บอก อาจจะเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติมากมาย มั่งคั่งในตัวเองนะคะ อาจจะเป็นระดับผู้นำผู้บริหารก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น เขามีความรู้สึกว่า เขาต้องการคุณนะคะ เขาต้องการคุณ เขารู้สึกเขามีความสุขเวลาที่ได้อยู่ใกล้ๆคุณ และมีความอบอุ่นเวลาที่ได้อยู่ข้างๆ ได้เห็นใบหน้าคุณ ได้เห็นคุณยิ้ม แล้วก็เวลาที่ได้อยู่ข้างๆคุณแล้วมันรู้สึกว่าสบายใจนะคะ แล้วมันรู้สึกว่าเข้ากันได้ดีกับคุณมากๆเลย ถึงแม้มันจะมีความแตกต่าง นะคะ คุณเป็นคนที่แบบพร้อมแต่งงานแล้วนะคะ เขาเห็นคุณว่าคุณเป็น The Empress เป็นคนที่พร้อมแต่งงาน พร้อมที่จะดูแลเขาได้ หรือว่าเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่น่าทะนุถนอมมากนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาซ่อนไว้รอเปิดเผยให้คุณรู้คืออะไร เขาอยากที่จะเข้ามา ให้คุณได้อยู่ในชีวิตของเขานะคะ เขาอยากบอกคุณว่าเขาไม่อยากสูญเสียคุณไปเลยนะคะ อยากที่จะให้คุณอยู่ข้างๆเขาตลอดไปจนถึงวันนั้นของชีวิตเลยทีเดียวนะคะ และก็อยากที่จะเข้ามา support ดูแลคุณทุกอย่างเลย 10 เหรียญ ไม่ให้คุณต้องลำบาก ไม่ให้คุณต้องร้องขอสิ่งใด นะคะ คุณอาจจะ ก่อนหน้านี้คุณกับเขาอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าคุณเทนะคะ คุณเทจากเขามาก็ได้นะคะ คุณเทเขาทิ้งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกเสียใจ รู้สึกกังวลมากๆเหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่อยากสูญเสียคุณไปนะคะ เขาคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงคุณแล้วก็ อยากที่จะทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มันไปสู่ความมั่งคั่ง เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขานะคะ คือเนื้อคู่ของเขา คือความรักของเขานั่นเองนะคะ ดีมากๆ มันเป็นความรู้สึกของอารมณ์สิ่งที่เขาซ่อนไว้รอเปิดเผยให้คุณรู้คือ เขารู้สึกว่าคุณคือความรักของเขา นะคะ คือ ทั้งชีวิตของเขาอะค่ะ เขารอคอยคุณ ทั้งชีวิตเขารอคอยคุณ ทั้งชีวิตเขาอยากที่จะมีแค่คุณคนเดียวเท่านั้น เขาไม่อยากมองใครอีกแล้ว เขาไม่อยาก ไปเริ่มต้นใหม่กับใครอีกแล้ว เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ เขาอยากแต่งงานแล้วก็อยู่ด้วยไปตลอดชีวิต และคุณก็เป็นคนที่ เป็นเหมือนความรู้สึกของคนในอดีตชาตินะคะ past life relationship นะคะ คนในอดีตชาติ คนที่ทำให้เขารู้สึกว่ามีความรัก มีความโรแมนติกมากๆ แล้วก็อยากที่จะสร้างความรักความโรแมนติกให้มันมีค่า นะคะ เพราะว่ามันออกมาจากความรู้สึกภายในจิตใจ flirt อยากที่จะ จีบ อยากที่จะอยู่ใกล้ๆคุณ อยากที่จะป้อนคำหวาน ป้อนคำพูด หรือว่าแสดงความรัก ความรู้สึกกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีทรายบางสิ่งบางอย่างเตือนให้คุณรู้ว่ามันถึงเวลานะคะ และถ้าเขาจะเข้ามาหาคุณ เขาก็จะต้องส่งสัญญาณอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณรู้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นไพ่พลังงานสวยงามมากๆจริงๆนะคะ สิ่งที่เขาซ่อนไว้รอเปิดเผยให้คุณรู้ เขาอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตตลอดไปจนถึงวันนั้นของชีวิตนะคะ ไพ่สวยงามมากๆเลย เขาไม่อยากสูญเสียคุณไป คุณเป็นที่หนึ่งเดียวอยู่ในหัวใจของเขา เพราะฉะนั้นเขาอยากเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณมากๆ เขาอยากที่จะโอบกอดคุณไว้ นะคะ จนวันนั้นสุดท้ายของชีวิตเลยทีเดียวนะคะ อยากที่จะเข้ามา support ดูแลคุณหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คนกองที่1นะคะ โรแมนติกจังเลยนะคะ Let go of all นะคะ expectations นะคะ ปล่อย ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตาม สิ่งที่มันจะเป็นนะคะ ไม่ต้องไปคาดหวัง ไม่ต้องไป โฟกัสอะไรกับมันมากมายนะคะ คือปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลเวลา ปล่อยให้มันเป็นไปตามช่วงจังหวะของชีวิตของเรา อะไรที่ใช่มันก็จะใช่ อะไรที่ไม่ใช่มันก็จะหลุดลอยไปนะคะ เพราะฉะนั้นอย่า คือเรามีหวัง เรามีความหวังได้ แต่ถ้าเราคาดหวังมากๆเมื่อไหร่ มันจะรู้สึกไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้น balance แล้วก็มีความสุขกับตัวเองให้มากที่สุดนะคะ คนกองที่1นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากไว้เป็นพลังงานอะไรดีก่อนนอนในค่ำคืนนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเรานะคะ สิ่งที่เขาซ่อนไว้ สิ่งที่เขาซ่อนไว้นะคะ รอเปิดเผยให้คุณรู้คืออะไรนะคะ มาดูซิ เขาซ่อนอะไรไว้แล้วเขาอยากจะเปิดเผยอะไรให้คุณรู้นะคะ ของคนกองที่2 8ไม้เท้า มันพลุ่งพล่านมากเลยนะคะ มันเป็นดั่งพายุดั่งลมเลยทีเดียว เขาอยากติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณมากๆเลยนะคะ อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว คุณอาจจะได้รับเมสเซจอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว หรือความสัมพันธ์มันจะไปอย่างรวดเร็วไม่ทันได้ตั้งตัว 5 ดาบ ขออภัยค่ะ 5 ไม้เท้า Judgment คุณกับเขามีปัญหากันนะคะ ทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน Six of Pentacles 6 เหรียญ Judgment 3 ดาบ ความเจ็บปวดเสียใจ ความวิตกกังวล 1 ถ้วย อยากขอโทษ 8 ไม้เท้า 5 ไม้เท้า นะคะ Judgment 6 เหรียญ 3 ดาบ 1 ถ้วย คุณกับเขามีปัญหากันนะคะ ทะเลาะกัน แล้วก็ไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น เขาทำให้คุณร้องไห้ เขาทำให้คุณเสียใจ เขาทำให้คุณเจ็บปวด นะคะ เศร้ามากๆเลยนะคะ มันรู้สึกว่าทิ่มแทงไปในหัวใจของคุณนะคะ และคุณก็อาจจะตัดจบจากเขามา หรือว่าต่างคนต่างตัดจบแล้วก็นิ่งจากกันไปเลยนะคะ มันมีความรู้สึกว่าเขาอยากที่จะพูดคุยกับคุณมากๆนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันในเรื่องของ อุปสรรคหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางไกลหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะสามดาวมันเป็นความเจ็บปวดเสียใจ นะคะแล้วก็อุปสรรค ที่เกิดขึ้นที่มันมีอะไรมากมายที่มันยังสะสางไม่ได้ที่มันยังเคลียร์ไม่ได้ที่มันไม่สามารถ take action ได้หรือว่าที่มันไม่สามารถลงตัวอะไรได้ นะคะเพราะฉะนั้นเขา อยากที่จะต้องการพูดคุยกับคุณมากๆพูดคุยติดต่อสื่อสารเคลียร์ นะคะแล้วก็ เข้ามา หาคุณด้วยความที่ตกลงกันเรามาเปิดเผยความจริงในใจกันอย่างแน่นอน Judgment นะคะความจริงกำลังจะปรากฏขึ้นคุณกับเขาจะได้พูดคุยเปิดอกกันความจริงทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกระจ่างนะคะมันจะสบายใจขึ้นแล้วเขาก็อยากรู้ว่าคุณจะเป็นยังไงถ้าคุณกับเขาได้มาตกลงกันเรื่องราวระหว่างเราควรจะเป็นไปอย่างไรและเขาจะเคารพในการตัดสินใจของคุณเพราะฉะนั้น ใครคนใดคนหนึ่งก่อนหน้านี้อาจจะเป็นผู้ตาม ผู้ให้กันมากเกินไปเขาอยากเข้ามาดูแล อยากเข้ามาขอโทษนะคะหนึ่งถ้วยอยากขอโทษอยากขอเริ่มต้นความสัมพันธ์อยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันกลับมาเป็นอะไรใหม่ๆได้ไหมเริ่มต้นแล้วก็ทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้ไหมการขอโทษการเปิดใจพูดคุยซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะเขาอยากเป็นผู้ให้กับคุณแล้วก็ผู้ support คุณเหลือเกินนะคะถ้าก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ให้คุณเลยถ้าเขาไม่ได้ดูแลคุณเลย นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่มี อดีตของความรักเจ็บปวดสามเศร้ามาก่อนหรืออาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะแล้วก็เป็นคนจิตใจดีอบอุ่นแล้วก็อ่อนโยนนะคะอาจจะชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นผู้ให้ให้ยังไม่หวังผลตอบแทนงั้นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น คุณอาจจะได้รับเมสเสจจากเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวเวลาที่คุณยุ่งมากๆหรือว่าไม่ได้สนใจอะไรเลยนะคะ หนึ่งถ้วยนั่นแหละคือการขอโทษนะคะการเริ่มต้นใหม่ การเข้ามาปรับความเข้าใจพูดคุยกันให้คนทั้งสองคนได้เกิดความเข้าใจเกิดความกระจ่างเกิดความชัดเจน นะคะแล้วก็ตกลงกันว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันจะไปต่อได้หรือเปล่าถ้ามันไปต่อไม่ได้เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณ นะคะมากๆเลยทีเดียว นั่นคือสิ่งที่เขาซ่อนไว้รอเปิดเผยให้คุณรู้คืออะไร นะคะการขอโทษการขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์การกลับมาทำให้สิ่งต่างๆมันได้เริ่มต้นใหม่แบบ สัมผัสแล้วก็จับต้องได้จริงๆได้ไหมให้มันเกิดขึ้นจริงเกิดขึ้นใหม่ได้หรือเปล่านะคะเขาเสียใจและเสียใจแล้วก็ วิตกกังวลนะคะแล้วก็เศร้าเจ็บปวดแน่นอนที่เขาทำให้คุณเสียใจนะคะแล้วก็ร้องไห้นั่นเองนะคะ แน่นอนนะคะเพราะว่าเขาอึดอัดแหละเขาจะต้องรู้สึกอึดอัดภายในจิตใจเพราะว่าเขาอยากที่จะ คุยติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ตกลงกันนะคะระหว่างเรื่องราวระหว่างที่มันคาราคาซังความเจ็บปวดแล้วก็ การถกเถียงกันเกิดขึ้น forgive and learning นะคะ เขาอยากให้คุณให้อภัยเขา แล้วก็เรียนรู้เขา นะคะ อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ก็คือ1ถ้วยคือการขอโทษ การขอโอกาสนะคะ ให้เข้าใจเขาแล้วก็เรียนรู้เขานั่นเองนะคะ ที่เขาอยากที่จะ บอกกับคุณภายในจิตใจ ฮันนีมูน อยากพาคุณไปเที่ยวนะคะ <laughs> อยากพาคุณไปเที่ยวเลย เที่ยวทุกที่ที่คุณอยากจะไปนะคะ อาจจะเข้ามาชวนคุยแล้วก็พาคุณไปเที่ยวให้คุณมีความสุขนะคะ Playfulness นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมาจาก inner ภายในจิตใจ เพราะฉะนั้นถ้าเรารับรู้ว่าเขาแสดงออกด้วยความจริงใจแล้วก็การให้อภัยมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดนะคะ ถ้าเราไม่เริ่มต้นใหม่ก็ให้มันตกลงกันได้ด้วยแบบความสบายใจ Past life relationship you have known each other before นะคะ เป็นคนอดีตชาติของคุณหรือว่าเป็นคนเก่าที่เขาอยากที่จะกลับเข้ามาพูดคุยการขอโทษนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น ฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็เป็น อะไรดีๆนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาซ่อนไว้เราเปิดเผยให้คุณรู้คืออะไรนะคะ Message คุณได้นะคะ I am beautiful นะคะ and everybody love me นะคะ เพราะฉะนั้นฉันสวยนะคะ จงคิดบวกไว้นะคะ คิดบวกอยู่พลังงานกับตัวเอง มีความสุขดูแลตัวเองให้มากๆ ทุกคนมีเอกลักษณ์ของตัวเอง มีความสวยความหล่อของตัวเอง ฉันสวย ฉันหล่อนะคะ ทุกคนรักฉัน และฉันก็รักตัวเองมากๆ เคารพตัวเองมาก ให้เกียรติตัวเองมากๆ แล้วคนที่เป็นรักแท้ คนที่เข้ามาเขาจะเคารพแล้วก็ให้เกียรติกับตัวเราเองเหมือนกัน เพราะว่าเขาจะเห็นพลังงานในตัวตนของเราอะค่ะ แล้วเขาจะไม่ทำให้เราเสียใจ เจ็บปวด นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานของคนกองที่2นะคะ สิ่งที่เขาซ่อนไว้เราเปิดเผยให้คุณรู้คือ อะไรนะคะ คำขอโทษ นะคะ ขอปรับความเข้าใจ ขอเริ่มต้นใหม่ได้ไหมนะคะ เขาเสียใจ แล้วก็วิตกกังวล แล้วก็เศร้า แล้วก็รู้สึกเจ็บเหมือนกันนะคะ นั่นคือ การอยากที่จะให้คุณให้อภัยกับเขานั่นเองนะคะ คนกองที่2 ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ นอนหลับฝันดีค่ำคืนนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเรานะคะ สิ่งที่เขาซ่อนไว้รอเปิดเผยให้คุณรู้คืออะไรนะคะ เรามาดูซิ สำหรับคนกองที่3นะคะ สิ่งที่เขา ซ่อนไว้รอเปิดเผยให้คุณรู้คืออะไร <laughs> ออกมาแล้ว 8 ไม้เท้า ทุกคนนะคะ ทุกกองวันนี้ได้ 8 ไม้เท้านะคะ ใบ กองที่2 กองที่3 ได้ 8 ไม้เท้าทั้ง2ใบนะคะ ไม่ใช่สิ กองที่2 กับกองที่3 ได้ 8 ไม้เท้าใบแรกเหมือนกันเลยนะคะ และกองที่1 ได้ 8 ไม้เท้า เช่นเดียวกันนะคะ มหัศจรรย์มากๆเลย 5 เหรียญ 5เหรียญ2ไม้เท้าค่ะ ออกมาแล้วนะคะ 9ถ้วย ไพ่หล่นนะคะ แป๊บนึงนะ 9ถ้วยตัวตนของเขานะคะ เป็นคน ตอนนี้เขาไม่ได้คอมมิตเมนต์กับใครนะคะ 9ถ้วยตัวตนของเขาตอนนี้แฮปปี้กับชีวิตโสดของตัวเองมาก นะคะ ไม่ได้คอมมิตเมนต์กับใคร ใช้ชีวิต ทำงานนะคะ แล้วก็อยู่กับตัวเอง enjoy กับชีวิตตัวเอง มีความสุขกับตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง พึ่งพาตัวเองได้ แล้วก็เป็นคนนิสัยดี อัธยาศัยดี friendly ดูดี มีเสน่ห์ อาจจะดูเจ้าชู้ ดูคาสโนวา แต่เขามีทุกอย่างพร้อมนะคะ หน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ สามารถอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียว เป็นโสดได้อย่างสบายๆเลยนะคะ และก็ชอบชีวิตอิสระ ชอบมีความสุขนะคะ 9ถ้วย คือขาดอย่างเดียวคือการแต่งงานมีครอบครัว Six of Cups Devil คนคนนี้คุณอาจจะรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆก็ได้ หรือถ้าคุณไม่รู้จักเลยเป็นคนในอดีตชาติของคุณนะคะ Six of Cups ขึ้นนะ 6ถ้วยนะคะ คนในอดีตชาติ หรือคนที่คุณคุ้นเคยดีอยู่แล้ว ตั้งแต่สมัยนานมาแล้วนะคะ Devil ความเสน่หา เขาเสน่หาคุณ นะคะ สองไม้เท้าคนทางไกลคนนี้ คนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาคนนี้ เขาต้องการติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณมากๆเลยนะคะ อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวด้วย คุณอาจจะได้รับเมสเสจจากเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว ช่วงเวลาที่คุณยุ่ง คุณไม่ได้สนใจอะไรเลยนะคะ มันจะมีช่วงนึงแหละที่ได้รับเมสเสจจากเขาอย่างกระทันหัน 5เหรียญเขายังคงรอคอยคุณ รอคอยมานานมากแล้วนะคะ เหมือนกับว่าดูสิทั้งหิมะตกแล้วนะคะ ทั้งพายุมาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไป นานแล้ว พักใหญ่แล้วก็ยังคงรอคอย เขารอคอยมากๆเลย เพราะนั้นเขามองอนาคตระหว่างคุณกับเขาด้วย มีการคิดในเรื่องของอนาคตการวางแผน นะคะ การมองการไกล การได้เข้ามาพบเจอกับคุณ การได้มาพูดคุยเคลียร์ปัญหาเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา คุณกับเขามีปัญหากันเกิดขึ้นนะคะ มีความไม่เข้าใจหรือว่าทำให้เสียใจเจ็บปวดร้องไห้กันเกิดขึ้น หรือมีการทดสอบลองใจกันเกิดขึ้น คนคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เจ็บปวดในเรื่องของรักสามเศร้ามาก่อนก็ได้ หรือว่าคุณก็ได้ หรือว่าทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้นมันมีความรู้สึกของเขาอะ กลัวเจ็บเหมือนกัน เขาก็กลัวเหมือนกัน เหมือนกับว่าถ้าเขาคิดว่า ความรักครั้งต่อไปนะคะ ถ้ามันเจ็บปวดหรือว่ามันเหมือนเดิม เขาก็สามารถอยู่คนเดียวได้ นะคะ เขาสามารถอยู่คนเดียวได้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ enjoy กับชีวิตตัวเอง เขาผ่านอะไรมาอย่างมากมายคนคนนี้ 9ถ้วยนะคะ ผ่านอะไรมาอย่างมากมาย ความเจ็บปวดเสียใจ เรื่องราวชีวิตของเขา การใช้ชีวิตนะคะ สิ่งที่ผ่านมาเรื่องการงานหรือว่าอะไรก็ตาม ผ่านมาหมดแล้วนะคะ สิ่งที่ต้องการคือการแต่งงาน การมีครอบครัว นะคะ และแน่นอนเขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะพูดคุยกับคุณแบบ มี passion มากๆนะคะ รุ่มร้อนแล้วก็เร่าร้อนมากๆนะคะ เพรียกหามากๆเลยทีเดียวนะคะ มีความลุ่มหลงแล้วก็หลงเสน่ห์ภายในจิตใจนะคะ เรื่องราวของคุณตัดไม่ขาดยังวนเวียนอยู่ภายในหัวใจและก็จิตใจของเขา มันพรั่งพรู มันรุ่มร้อน มันเร่าร้อนมากๆนะคะ ยิ่งช่วงกลางคืนหรือว่าช่วงไหนที่รู้สึกว่ามันกระสับกระส่ายเหลือเกิน มันไปไหนไม่ได้เลย มันติดต่อไม่ได้เลย จังหวะเวลามันไม่ใช่เลย มันจะทำยังไงดีนะคะ ความกระสับกระส่ายนะคะ ของความรู้สึกของตัวเอง แม้ว่าเรื่องราวการรอคอยมันจะรู้สึกว่า นานเหลือเกิน รู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน นะคะ แต่ก็ยังคงมีความหวังอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ ที่จะได้เข้ามาพบเจอกับคุณ เพราะฉะนั้นเขาคิดถึงคุณมาก คิดถึงคุณ แล้วก็คิดถึงช่วงเวลาดีๆกับคุณ ช่วงเวลาที่ได้คุยกันมองหน้ากันสบตากันที่เราได้เจอกันครั้งแรก ถ้าคุณไม่เคยได้เจอกับเขามาก่อนนะคะ แล้วคุณได้รู้จักออนไลน์กันมาก่อนแล้ว พอคุณได้มาเดทกันครั้งแรกเนี่ย คุณสองคนจะต้องตกหลุมรักกันอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าความรู้สึกของเขามันรู้สึกว่า คุณคือคนที่เขารู้สึกอยู่ด้วยแล้วอบอุ่นนะคะ อยู่ด้วยแล้วมีความสุข มันรู้สึกเป็นความรู้สึกที่คุ้นเคยมากๆ เหมือนเคยเจอกันมาก่อน เหมือนเคยเจอกันมานานแสนนานมากๆแล้ว เหมือนรู้จักและคุ้นเคยคุณดีมากๆ คุณจะพูดอะไร คุณจะทำอะไร เหมือนรู้เท่าทันคุณไปหมด แอบส่องคุณ แอบมองคุณ คุณจะทำอย่างนี้นะ เขาก็รู้ว่าคุณจะต้องการแบบนี้แบบนี้ เขารู้ว่าคุณต้องการอะไร นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเหมือนกับว่า เขาเป็นคนที่ฉลาดนะคะ ฉลาดมากๆ แล้วก็เป็นคนที่รู้เท่าทันคนนะคะ คนคนนี้คือผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นคนทางไกล อย่างที่บอกต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา อย่าลืมว่าต่างชาติเขามีทริคในการลองใจเราด้วยนะคะ มีการดูใจเราด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูเขาเหมือนกัน ลองใจเขาเหมือนกันนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ คนกองที่3นะคะ สิ่งที่เขาซ่อนไว้เราเปิดเผยให้คุณรู้คืออะไร เขาอยากที่จะบอกคุณว่าคุณคือคนในอดีตชาติของเขา คือคนที่ เขาอยู่ด้วยแล้วมีความสุข นะคะ เขาคิดถึงคุณ และเขาก็หลงเสน่ห์คุณ อาจจะตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ เขารอคอยการติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณ เคลียร์ปัญหาเรื่องราวระหว่างคุณ เขารอคอยคุณอยู่ นะคะ เพื่อที่จะเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ ถ้าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันไปต่อไม่ได้แล้วก็เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณนะคะ Express your love go ahead นะคะ and make the romantic นะคะ เขาอยากที่จะมีความรักความโรแมนติกกับคุณนั่นเอง เพราะว่า Devil นะคะ ขึ้น Devil คือความเสน่หา ความเพรียกหาความหลงไหล เขาหลงไหลคุณแล้วก็รู้สึกว่าอบอุ่นเหมือนคุณรู้สึก คุณคือคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วมีความสุขนะคะ ถ้าคุณเคยเจอเขาแล้วเนี่ย ตอนนี้เขาจะต้องคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงคุณมากๆ คิดถึงเรื่องราวเดิมๆ เรื่องราวเก่าๆที่เราเคยโรแมนติกนะคะ ทำอะไรที่โรแมนติกด้วยกันนะคะ Financial and Career นะคะ นั่นคือปัญหาการเงินนะคะ อยู่ตอนนี้ชีวิต Love Life มันก็ต้องใช้เงินนะคะ ปัจจัยตอนนี้ก็ทำหน้าที่นะคะ ของแต่ละคนให้ดีที่สุด เพราะว่าชีวิตคู่ก็ต้องใช้เงินเหมือนกันนะคะ เขาอยากที่จะทำให้ชีวิตของคุณกับเขามีความสุข มีความโรแมนติกที่ไม่สิ้นสุด เหมือนกับว่า แม้ว่าตอนนี้ยังคงต้องทำงานหาเงิน แต่ว่าความสุขในชีวิตของความรัก อยากได้ความรักที่โรแมนติกที่ไม่สิ้นสุด อยากที่จะมี passion ต่อกันเสมอ เป็นความรักที่แบบ เด็กๆน่ารักนะคะ คอยกระหนุงกระหนิงคอยหยอกเย้ากันแบบนี้ตลอดไปนะคะ อยากให้เป็นแบบนั้น ไม่อยากมีปัญหา ไม่อยากทะเลาะ ไม่อยากมีเรื่องราวอะไรที่ทำให้รู้สึกว่ากังวลใจ เศร้าใจ ทุกข์ใจนะคะ แบบนั้นไม่อยากให้เกิดแบบนั้นขึ้นนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาซ่อน ไว้รอเปิดเผยให้คุณรู้คืออะไรนะคะ คิดถึงคุณจังเลย อยากพูดคุยติดต่อสื่อสาร อยากเคลียร์ อยู่กับคุณแล้วมีความสุขมากๆ เขายังคงลืมคุณไม่ได้ ตอนนี้เขาชีวิตโสดนะคะ เขารอคอยการมาพบเจอพูดคุยกับคุณ คุณอาจจะรับ message จากเขาอย่างกระทันหันไม่ทันตั้งตัว ตอนนี้ยังไม่ได้commitment กับใครนะคะ ใช้ชีวิต happy โสดๆไปนะคะ ในทุกๆวันนั่นเองนะคะ message คุณได้นะคะ My work is deeply นะคะ fulfilling นะคะ fulfilling นะคะ เหมือนกับว่า คุณไม่ว่าอะไรค่ะ เราทำทุกอย่างให้เต็มที่นะคะ ทำงานของเราให้เต็มเปี่ยม แล้วก็เติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างให้มันที่ดีที่สุด ให้มันลึกซึ้งที่สุดนะคะ ให้มันสุดซึ้งที่สุด ทำให้มันสุดๆ ทำให้มันลึกลงไปภายในจิตใจ ทำด้วยความเต็มใจและเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างด้วยพลังงานที่มันลึกสุดใจทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีความสุขมากๆ และผลลัพธ์มันนะคะ ผลลัพธ์นั้นมันจะออกมาดี และมันจะออกมาแบบมีความสุขมากๆเลยนะคะ คนกองที่ 3 ยังไงฝากเป็นพลังใจแล้วก็ เป็นความสุขให้กับทุกๆคนในค่ำคืนนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนกองที่ 3 ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอให้ทุกคนวันนี้มีความสุขมากๆ นอนหลับฝันดีนะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ